ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง
โลฝันหลังแล้ว
Channel ครับมื้อนี้มาฮอดจอดถึงมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่น้อยอุดร
สิถามเบิ่ง นั่นเขาเจ้ามาส่งของเอาให้เด้อ
นี่งานบ่
ว่าเลขละเลขแม่น้อยอุดรตั้งแต่ต้น
เสนอผากมันเมื่อวานที่มาเอาหมู
มาฮอดมื้อนี้ตัวเลขแนวทางเน้นอยู่ที่ตัวไหน หรือว่าย้ำอยู่ตัวใดแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปฟังพร้อมๆกันครับ
นั่นเด้ๆๆรถมาแล้ว โบกมือรถมาแล้วจ้าจ้าจ้าให้ร่ำให้รวยเด้อบาดนี้
เออ
ให้เขามาเบิ่งแม่อุดร
คือมื้อนี้แม่สิบอกโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่ครับ
บอกโค้งสุดท้ายเลยหั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนี่คือแม่จะแจกหมูเหรอครับแม่
อืม
จะแจกหมู แต่หาผู้ที่มาเอาหมูบ่มีเลย เบิ่งมาเอาหมูบ่
บ่แม่นล่ะบ่บัดนี้
มาดอกนี่บ่แม่นดอกปิดกันเนาะ
เอารับก่อนแม่รับก่อนรับก่อน
บ่รับก่อน เนี่ย
สวัสดีพี่น้อยอุดรครับพี่น้องอย่าเป็นทางการอีกครั้งหนึงครับพี่น้อง
เอา
FC
ครับ
สาธุ
ทุกท่าน
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุก
วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนเด้ อให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ FC เอ้ย
มาย้ำโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง
จ้าจ้าจ้า
รูปแบบแนวทาง
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนทอดเดี๋ยวนี้
อืม เออ
ยังอยู่หม่องเก่าบ่
อยู่หม่องเก่า
ตัวเลขแนวทางของแม่เนาะแต่จะปล่อยตองหวัดมาเนาะ
แม่น นั่งก็อยู่หม่องเก่านอนก็อยู่หม่องเก่าบ่ไปไส
อืม
เอ้ามันอยู่นี่ล่ะเกียกมันไปนี่ล่ะ
อืม
มีความฝันเพิ่มบ่
บ่
บ่มีฝัน
บ่ฝันแต่ว่าคันว่าฝันมันสิบาปฝันหยังบุเขามาปลุกแล้วก็ตื่น
ฝันว่าท่านเป็นเรื่องเป็นเล่าว
บ่ทันเป็นเรื่องเป็นราวแหมจักเขาเอาอิหยังมาให้จักอิหยังมาให้จั่งซี้แหมก็อันนั้นอยู่เดะก็โกรธเจ้าของอันก็โกรธผู้เขามาปลุกแต่เช้าอยู่เดะบ่แม่นไผดอกตีน้องเจ้าของนี่ล่ะ
ผู้ใดมาปลุก โอ
เขามาปลุกให้ซื้อของเขาแหม
้ เขามาขายของให้
มันโลด แม่น มันโลดบ่รู้จักบาดตัวใดเป็นตัวใดบ่รู้จักนะ <laughs> แม่นแต่เช้าแต่ตี
เขามาขายของให้แต่เช้า
4ตี 5น่ะ
ปัดโทก็มาแต่เช้าแท้
จากเพิ่นมาแต่เช้าก็ยังว่าสิฝันหยังก็บ่ได้ฝันสิได้เป็นตุกเป็นเต่าก็บ่ได้นะเขามาปลุกก่อน แต่มันนอนบีบแกอยู่เปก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 ไผสิบ่ตื่นล่ะเอา เออ
ได้ยินข่าวว่าแม่เอาน้ำขึ้นอัน ห้านพระ เมื่อคืนนี่วันพระแม่นบ่
แม่น
ตื่นเช้ามามันเหลือจะแก้วน้ำจะแก้วเอาตอนเอาขึ้นน่ะมันจะแก้ว
เก้าแก้ว
เก้าแก้ว
แม่น
ตกมาตื่นเช้าของมามื้อนี้มันเหลือมันหายมันจางบ่
มันหายไปแก้วหนึ่ง
โอ้
นั่นล่ะ
มันหายไปแก้วนึง
หายไปแก้วหนึ่ง
จากเก้าแก้วหายไปแก้วนึง
แม่นหันซ้ายหันขวาเบิ่งอยู่เอา ใส่เบิดมันหายไปได้จั่งใดวะเอาตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ใส่ก่อนหมู่แล้วมันหายไปไสน้ำว่าซั้นได้ว่าน่ะ
อ๋อ
เออ
แม่ใส่ไปเก้าแก้ว
เก้าแก้ว
ตื่นเช้ามาหายแก้วนึง
แก้วหนึ่ง
แล้วเสร็จเหลือเป็นแปดแก้วที่มันยังคงเหลืออยู่เนาะ
แล้วแต่อัน จ้าแล้วแต่ FC หรือแอดมินจะตีเอาแต่ว่าเว้าให้ฟัง
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายแล้วก็ตามเลขนี่
แม่น
น้ำแก้วน้ำน้ำพี่น้อง
นั่นล่ะแต่ว่าอันแม่น่ะก็มัก519คือเก่าหั้นล่ะ
519นี่แม่ปล่อยมาแต่ตองหวัดเลยแม่นบ่ครับ
ต่องวดเลย519กับอัน บาดก็มาได้ตัวที่สองนี่ล่ะ07กับ17นี่
07และ17
แม่นข้างล่างตัวนี้ข้างล่าง
07และ17อยู่ล่าง
แม่น
ส่วนหา19พี่น้องไปตัดเหรียญเอา
แม่นอยู่ทางเทิง แต่ว่าแก้วน้ำก็หายไปแก้วหนึ่งก็เลยเว้าให้ฟัง
อืม
เออ
พี่น้องก็มันจะเหลืออยู่น้ำก็มีปัญหามันอยู่กับอันแก้วน้ำพี่น้องก็ไปตีเอา
จ้ะ ก็แล้วแต่สิตีเอา
เพราะว่าเพิ่นตั้งก่อนมันขึ้นมาผ่านน่ะมันเก้าแก้ว
แม่น
ตื่นเช้ามามื้อนี้เหลือแก้วเดียว
นั่นล่ะมันหายไปได้จั่งใดจั่งว่าจ้ะ
เออมันหายไปแก้วหนึง มันหายไปได้จังไดแก้วเดียวนี่ติ
แม่น
อ๋อ
นั่นล่ะเลยตีเอาเบิ่ง เราก็เป็นแนวทาง
อืม มาเป็นแนวทางแม่พี่น้อง
เป็นแนวทางซื่อ
ตัวเลขแนวทางของแม่ที่ปล่อยมากก็คือ519พี่น้อง
เออ
FC ทุกท่านระวัง 5กับเอ้ย9กับ6แม่กลับหัวได้บ่
แม่น <laughs> กลับได้ผู้กลับน่ะ
กลับไปก็จะเป็น
กลับเอา
5แม่นบ่
เป็น5 561บ่
561
แม่น
อืม
คันกลับหัวน่ะเป็น561
516 561
จ้ะ 516 561
กับที่ว่า 901เลยแม่
อืม
9 901ก็แก้วเก้าก็ให้เพิ่นไป อั่น เฮ็ดเอาตั่ว
ให้เพิ่นเตียว
ตีเอา แต่ว่าความมั่นใจของแม่น่ะก็มักแต่519หั้นล่ะ
แล้วแม่ฝันไหมครับผม
ก็ฝันมันจำบ่ได้เขาปลุกก่อน
โอ้ก็เลยไม่ได้ฝันเลย
ก็เลยไม่ได้ฝัน
ที่ว่าเทวดาให้ออกกันเด้40นั่นเด้
ตีซะว่าบ่ได้ฝัน เออเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกมาอยู่เพิ่นว่า อั่นเทวดาว่าสิให้ออก40กับ59ว่าซั้น
เทวดามาบอก
เทวดาว่าเดะ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็ อั่น บ่มักดอกแม่ก็มัก1โอ๊ย519คือเก่า
อืม
เพิ่นให้40
เพิ่นให้40เทวดาว่าให้40กับ59
ฝันเหรอครับแม่
ฝันนั่นล่ะเพิ่นให้40กับ59ว่าซั้น
เขามาบอกเลยเหรอครับ
เพิ่นก็มาบอก
มาบอกว่าเลขออกตัวนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอครับแม่
แม่นสิให้ออกตัวนี้เลยว่าซั้นว่า
เพื่อนมาบอกแบบไหนครับแม่
ก็มาบอกให้เรานี่แหมในฝันเพิ่นย่างมาบอกนี่แหม
แต่งตัวแบบเรานี่แหละครับ
อืม
ก็แบบเป็นคือผู้เฒ่ามาให้คำหมากเรานี่ล่ะ
โอ
เพิ่นมาบอกนั่น้ล่ะ
บอกว่าเลขจะออก40กับ 59
แม่น 40กับ59เพิ่นว่า
ครับแต่แม่ไม่เชื่อ
บ่เชื่อ
เชื่อเลขตัวเอง
เชื่อเลขตัวเอง
519
แม่น
โอ้
แต่ว่าอั่นเทวดาเพิ่นมาบอกว่าสิให้ออก40กับ59จั่งใดก็ให้ออกให้ได้เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเราหั้น
ตัวใดสิให้ออกให้ได้ก็
40กับ59สิให้ออกให้ได้ว่าซั้นเทวดาเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้แต่ว่า อั่นแม่อุดรน่ะบ่มักดอกก็มัก519คือเก่า
อืม
แต่ว่า
อืม
แม่บ่มัก
หลังจาก FC มัก
แต่ว่าอันแนวนี้ก็บอกให้ FC ไปหาเอาโลด
อืม
แต่ว่าแม่บ่มัก
โอ้แม่บ่มักแม่มัก
แม่น
ตัวแม่มักอ่ะตัวเก่า
ตัวแม่มักนั่นตัวเก่า
519บ่ค่ะอืม
แม่น แต่ว่าเพิ่นมาบอกว่าเทวดาน่ะสิให้ออก40 กับ59จั่งใดก็สิให้ออก40กับ59ว่าซั้นว่า
อืม อืม
โอ้เพิ่นบอกคักอยู่เดะล่ะ
เพิ่นบอกคักอยู่แต่ว่าแม่น่ะบ่มักแม่สิมัก519คือเก่า
อืม
ยังยืนพื้นตัวเดิม
ยืนพื้นตัวเก่ากับ
ครับ
อืม
1กับ17กับ70ล่าง
แยกบนแยกล่างให้พร้อม
17 ล่างแยกบนแยกล่าง แต่ว่าเรื่องมื้อนี้น่ะเทวดามาบอกว่า40กับ59สิเอาออกให้ได้
อืม
โอ้เรายืนยันเลย
ยืนยันเลยว่าซั้นว่า
แม่ก็บ่มัก
บ่มัก เออ
อืม
บ่มัก
จะหลับแล้ว
แต่ว่าจะหลับแล้ว
แม่น สิดาวเลย <laughs>
คือตัวไหนครับจะหลับเนี่ยเอ่ยตัวไหนครับแม่แม่จะหลับ
519นี่แห
ก็คือจะหลับเลยใช่ไหมฮะโอ
ล้วแม่นแม่นตัวเก่านี่ล่ะ519กับอันหยังของเราอะนะ519กับอันล่างก็71
้
70
อืม
17 70ไปจั่งซี้ล่ะ
ได้ยินว่าถ้าเลขงวดนี้บ่มาสิยกหมูให้เลยว่ะ
ยกให้เลย
อ๋อโธ่
<laughs> ยกให้เลยยกให้
ถ้าเลข519และ770ไอ้07กับ 17บ่มา
เออ เออ
แม่น้อยอุดรมาเอาหมูไปเลยพี่น้อง
เออมาเอาหมูไปเลยได้พาไปทุบหำเทวดาพร้อม
การันตีปานนั้น
<laughs> ทุบหำเทวดาอีก
อ่า
เออถ้าเบิ่งตัว
หมูเป็นหมู
เตรียมไว้โลดเด้อเทวดานี่
หมูนี่เป็นตาฮักตาฮักได้พี่น้อง
แม่น รางวัลที่หนึ่งนะเทวดาเอ้ย519นี่คันบ่ออกมาไปทุบหำเทวดา
แม่ แม่อุดรสิปล่อยมื้อนี้โค้งสุดท้ายบ่ครับ
แม่นโค้งสุดท้าย
โอ้ เอาสุดท้ายเลยสิบ่สิมีอีกบ่นี่แม่
เอ้ยอยากนอนเด้อตาสิมืดบ่คือแล้ว <laughs> บ่เอานี่ล่ะเอาโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
หึสิมีอีกบ่แม่ ย้ำแม่แม่ตัวใดแม่
มื้อนี้ล่ะ
519
โอ้
7071ข้างล่าง
โอ้7071นี่เป็นล่าง
แม่น
แยกบนแยกล่างให้พร้อม
อืมครับผม
แยกบนแยกล่างให้เลย
ส่วนนี่ก็ไปตายเล่นเอา
แม่น
ใส่วิจารณญาณกันเอา
จ้ะก็เป็นแนวทางเนาะ
แม่น้อยเป็นแนวทาง
อา
หือ
เป็นแนวทาง
หา มันโชคมันหมาน
หาโชคหาหมานให้ถูก
ถ้ามันเลขตัวนี้แตกหมูก็อยู่คือเก่า
แม่น แม่น
ถ้าเลขบ่แตกหมูก็ไป
แม่น
โอเคครับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเลขบ่ออกมาหอบเอาได้พี่น้องเด้อ
<laughs>
กี่ตัวแม่
สาม
สามตัว
สาม
ปัดโต้ ถ้าเลขบ่ถือได้หมู3ตัว
<laughs> สามเด้อเฮ็ดจั่งใดสามเด้นี่สาม
สามอะไรแม่
หมู3ตัวพี่น้อง
สามแม่สาม
อืม
อืม
เออเพิ่นว่า
สาม สาม
พี่น้องมาลุ้นกันว่าห
สามลุ้นกันเด้อนี่เบิ่ง
มูสิเสียหรือบ่เสีย
อะไรนะแม่ไหน
เบิ่งมือนี่สาม
ว่าหมูสิเสียหรือบ่เสียติ
เออหมูสิเสียหรือบ่เสียนี่เอา
ครับ
พี่น้อง
สาม
มีลุ้นหน้าที่ระทึกกันครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
<laughs> สาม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 
อืม เอามาลุ้นกันนะครับเนาะว่า
เออ
งวดนี้จะเป็นตัวไหน
แต่ว่าเทวดานั่นว่า เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดเทวดาว่าจั่งซี้ก็จั่งซี้แม่นบ่
ยังไง
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอันนี้หมูน่ะสาม
เออ
สามสามสาม
อ๋อ
หาโชคหาหมานหมูก็
เนาะมา
หาโชคหา
จะได้อยู่ต่อไป
ลุ้นกันมาลุ้นกันนะแม่เนาะ
หมาน จ้ามาลุ้นกัน แต่ว่า อั่น หมอเทวดานั่นของ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นตัวเลขแนวทางของแม่น้อยอุดรโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งยอเป็นยอครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ถ้าเลขแตกหมูบ่เสีย ถ้าเลขบ่ถือหมูเสีย
<laughs>
หมูสามตัวครับพี่น้อง FC มาลุ้นกันว่าสิแตกหรือบ่แตกแต่ว่าตัวเลขแนวทางตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นย้ำตัวเอาคักๆก็คือ519พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางแม่น้อยเป็นแนวทางให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆสุขุสุขคนพอกับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แม่นๆ สาธุ